นะครับ ประกาศ คณะอนุกรรมการสรรหาที่ออกมาเมื่อวันที่ 16 กันยาแต่ว่าเผยแพร่เมื่อวานนี้วันที่ 17 กันยานะครับวันนี้วันที่ 18 กันยา นะครับในประกาศตัวนี้นะครับกำหนด เรื่องการประกาศรับสมัครนะเขาจะเริ่มรับสมัครเนี่ยประกาศรับสมัครเนี่ยนะครับประกาศไว้แล้วเนี่ยจะต้องประกาศไว้ไม่น้อยกว่า10วันจึงจะรับสมัครเพราะฉะนั้น10วันเนี่ยถ้ารับตามไทม์ไลน์ก็คือ17กันยาถึง2ตุลา68เป็นช่วงประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าจะมีการรับสมัคร เพราะฉะนั้นใครที่มีสิทธิ์ก็คือชาวโลกก็ต้องรับรู้ว่าจะมีการรับสมัครแล้วก็เตรียมตัว นะครับนะดูในประกาศนะครับเสร็จแล้วเนี่ยตามไทม์ไลน์นะครับจะมีการรับสมัครนะครับนะในวันที่นะครับ3ถึง29ตุลา68นะครับตามไทม์ไลน์ รับสมัครตั้งแต่วันที่3ตุลาถึง29ตุลา นะครับการรับสมัครตรงนี้เนี่ยรับสมัครในอินเทอร์เน็ตทางอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นสมัครได้ตลอด24ชั่วโมง นะครับสมัครได้ตลอด24ชั่วโมง นะครับตรงนี้นะไม่มีวันหยุดราชการ นะครับรับตั้งแต่3ถึง29ตุลาเพราะฉะนั้นใครจะสมัครตำแหน่งไหนก็ต้องเข้าไปดูนะครับแล้วก็ไปสมัครตามช่วงเวลาที่เขากำหนด นะครับ นะตรงนี้เพียงแต่ว่าไม่ต้องจ้องรอเที่ยงคืนวันที่3จะเข้าไปสมัครเพื่อเป็นอันดับแรกของตำแหน่งนั้น นะครับไม่ต้องรอ นะครับสมัครเฉลี่ยกันไปเพราะใครจะได้ลำดับที่เท่าไหร่เนี่ยเขาไม่ดูจากเวลาสมัคร เขาจะดูจากเวลาไปชำระเงิน ใครชำระเงินก่อนนะครับก็ได้เลขประจำตัวก่อนนะครับก็จะเรียงตามตอนชำระเงินเพราะก็ถือว่าเมื่อชำระเงินค่าสมัครแล้วการสมัครจึงจะสมบูรณ์นะครับจึงจะกำหนดเลขประจำตัวนะครับตรงนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากรับสมัครถึงวันที่29ตุลานะครับก็จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ซึ่งการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ก็คาดไปว่าไม่น่าเกินวันที่31ตุลาก็ประกาศ นะครับพอประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เสร็จก็เป็นหน้าที่ของกรม ในการจัดจ้างมหาวิทยาลัย นะครับซึ่งการจัดจ้างมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ45วันนะครับตั้งแต่วันที่29ตุลา68นะครับไปประมาณ45วัน ถ้าไม่เกิดเหตุแบบสอบแข่งขันนะ น่าจะดำเนินการใน45วันจบ45วันรวมระยะเวลาอุทธรณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะจบซึ่งถ้าจบตามไทม์ไลน์ตรงนี้ก็หมายความว่าจะมีการสอบรอบแรก นะครับสอบรอบแรกประมาณนะครับต้นเดือนต้นปี69คือประมาณเดือนมกราคม69